ค่ะคลิปนี้จะ uh, จะ<ไ>ปเป็นการเดิน่ะเขาเรียกอะไรอ่ะคิมเขาเรียกอะไรคิมไฮกิ้งเหรอออืฮึ <c oughs> ไม่รู้ความไม่ไม่ไมรู้ระยะทางนะ,ะฮะพาเด็กๆมา <c oughs> เราจะขึ้นไปดูจุดชมวิวนะคะ

You just just watching her walk bothers me. <laughs> Bless you, Kai. Dude, that to put that in his hair? Yeah. No, no, no. They <laughs> look at that, yeah. They look at the man. Oh my god. Oh my god. They bothers me just looking at yeah. <laughs> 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 the you, you know what happens. Yeah. โอเคค่ะ,ะคลิปนี้เรามาอยู่บนหน้าผานะคะไฮงค่ะเราปีนขึ้นมาบนยอดเขาเลยแล้วก็สูงมากแล้วเราจะเห็นคนเดินไปถ่ายรูปนะคะตรงมันจะเป็นเหมือนอเป็นหน้าผาเป็นโขดหินแต่ข้างล่างเป็นเหวนะคะนี่ค่ะเห็นฝรั่งไหมฮะกำลังเดินไปแต่มากับเด็กๆคะ่ะไม่กล้าเดินลงไปกวตก <laughs> วันนี้ลุยมากค่ะ โอเคค่ะอันนี้คือลุยจริงค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็กดแชร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ